สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามแนวทางรัฐบาลไทยผ่านทางช่องของเซียนหนุ่มอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะในคลิปนี้ล็อกกี้ก็จะเอาแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดของวันที่ 16 ตุลาคมเนาะ ก็จะมีของปู่07ค่ะ ของลุงทรงแล้วก็ของป้าสระแก้วเนาะค่ะกับตัวเลขแนวทางของทั้ง 3 เซียน 3 สำนักกับรัฐบาลไทยต่องวดวันที่ 16 ตุลาคมเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทั้ง 3 เซียน ทั้ง 3 สำนักหลายๆเนาะค่ะที่ให้ล็อกกิกมาวางทางช่องของเซียนหนุ่มเนาะรัฐบาลไทย แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC แฟนคลับ ทุกๆท่านเนาะค่ะที่เขามาติดตามทางช่องของเซียนหนุ่มให้ ติดตามแนวทางเนาะรัฐบาลไทยก็อีกบ่กี่มื้อเนาะค่ะ ก็ใกล้จะออกแล้ว อ่ะ ไปต่อตามใหม่กับสามเซียนกับตัวเลขแนวทางที่เพิ่นให้มาในคลิปนี้ห้ามพลาดเนาะค่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอถ้าผู้ใดเป็น FC แฟนคลับของเซียนไหนเนาะรักใครชอบใครลอง จิ้มเบิง ลองเบิงเนาะกับตัวเลขแนวทาง อันในคลิปนี้ก็จะเป็นของป้าสระแก้วนะคะตามไม่ค่ะ ของป้าสระแก้วอาจจะหลุดไปเนาะครั้งแรกที่ให้ล็อกกิ้งมาวางทางช่องก็คือวันที่1ตุลาคมเนาะ อ่ะหลุดไป บ่เข้าบ่เป็นหยังเนาะค่ะตามไม้และไปต่อเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ รัฐบาลไทย ต้องงวดของป้าสระแก้วค่ะ ที่ให้ล็อกกิกมา งวดนี้เป็นงวดที่2แล้วค่ะ เป็นครั้งที่2ของ รัฐบาลไทยที่ป้าสระแก้วให้มา ที่ล็อกกิกเอามาวางทางช่องของเซียนหนุ่มเนาะ ตามต่อค่ะสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ของป้าสระแก้วให้เด่นที่5กับ2ค่ะ สองตัวให้ที่50 52 92แล้วก็70ค่ะ เน้นทั้งสี่หางเนาะมาให้แค่สี่หางสำหรับตัวเลขแนวทาง เลขสองตัวเนาะค่ะ เด่น สายวิ่งสายรูดเด่นที่5กับ2ค่ะ รัฐบาลไทยของป้าสระแก้วผู้ใดมักผู้ใดชอบเด่น5กับ2เนาะสองตัวเพิ่นก็จับคู่ให้ที่50 52 92แล้วก็70ค่ะ งวดนี้ตามไม่และไปต่อลองเบิ่งค่ะ เด่นตัวไหนจะมาเนาะรัฐบาลไทยเอาไว้ลุ้นกัน คาดเดาบ่ถูก ต้องใส่เส้นเนาะแล้วก็ดวงนะคะ <laughs> แนวทางรัฐบาลไทยเลขที่มันออกเนาะงวดที่แล้วออก77 77ล่างบน78เนาะออก77แล้วยังมาออก7 78บนอีกอยู่ อันแนวทางของลุงส่งเนาะคะงวดที่ผ่านมา ให้ที่86เนาะค่ะให้86ออก78ลดไปแต้มหนึ่งเนาะ เพิ่นอาจจะเด่นที่6ซะส่วนหลายเด่นที่6เนาะเด่นที่6มาเพิ่นก็เลยจับใส่ที่86 68เนาะเลขออก78หลุดไป1แต้มเนาะของลุงทรงต้องขอโทษขออภัย FC แฟนคลับสำหรับแนวทางที่ไม่เข้าเนาะค่ะ คิด หลายเซียนอยู่ค่ะที่หลุดเพราะว่าเลขมันก็ออกแบบนี้เนาะ งวดที่แล้วนี่ วันที่ 16 กันยายนเพิ่นให้ 77 นี่ มาออกย้อนหลังค่ะ ของลุงส่ง งวดที่ผ่านมา ก็เข้าเด่น เข้าตัวเด่นตัวรองเนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูดมีเข้ามีหลุดของลุงส่ง ที่ให้ล็อกกิกมาเนาะ เลขไทยเพิ่นก็เข้ามาสามงวดติดก็มีเนาะของลุงส่งอ่ะ งวดนี้ลองตามต่อและไปใหม่เบิ่ง อาจจะย้อนหลังไกลแหน่จักหน่อยเนาะ เผื่อใครที่เข้ามาใหม่เนาะ เผื่ออยากรู้ประวัติ อยากเบิ่งประวัติเนาะค่ะ ย้อนหลัง บ่หลายเซียนค่ะ ตามต่อค่ะ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่าง งวดนี้รัฐบาลไทยของลุงส่งให้เด่นที่ 6 กับ 3 ค่ะ 6 กับ 3 สองตัวให้ที่ 26 56 76 53 73 83 เน้นที่ 26 56 53 เนาะค่ะ เน้นที่ 26 53 แล้วก็ 73 ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางเลขสองตัว กับตัวเน้นสามหางเนาะ สามตัวให้ที่ 926 953 973 เน้นทั้งสามหางเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเลขสามตัวของลุงส่ง ตามต่อและไปใหม่กับตัวเลขแนวทางต่องวด แคปหน้าจอค่ะ มาต่อที่ของปู่07 ค่ะ กับแนวทางรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมา วันที่ 1 ตุลาคมเนาะ หลุดไปต้องขออภัย FC แฟนคลับ กับตัวเลขแนวทางของปู่07 หลุดไปเนาะค่ะ บ่เข้า ตามใหม่ค่ะ งวดนี้วันที่ 16 งวดนี้ให้มาหน่อยหางค่ะ ตัดให้เพิ่นว่าเป็นชุดสรุปเนาะ ปู่07 ให้เป็นชุดสรุปไทย เด่นที่ 8 ค่ะ รองที่ 1 สองตัวให้ที่ 80 89 41 48 21 แล้วก็ 91 เนาะ อันนี้จะเป็นสูตรแนวทางของเพิ่นเนาะ แต่ที่เห็นขีดฆ่านี่คือชุดเพิ่นตัดออกเนาะค่ะ เพิ่นตัดออกแต่ก็ให้ดูแนวทางเนาะค่ะ ว่าแนวทางที่เพิ่นจับมาให้มีตัวนี้ตัวนี้ แต่ว่าตัดออกให้เนาะ เน้นในที่ 80 เนาะ 89 ก็อย่าถิ่มแล้วกันเนาะค่ะ ไม่แน่เนาะ อาจจะมาเด่นที่ 8 สรุปของปู่07 เนาะค่ะ กับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยต่องวด วันที่ 16 ตุลาคมนี้ มักเซียนใดไปกับเซียนนั้นเนาะ มักของลุงส่ง แคปหน้าจอเนาะค่ะ เอาไว้ลุ้นกัน เอาไว้เป็นแนวทางเนาะ แล้วก็ของป้าสาแก้วค่ะ เด่นมาคนละตรง คนละอันนี้กันเลยเนาะ แคปหน้าจอของป้าสาแก้ว ของลุงส่ง แล้วก็ปู่07 ค่ะ ในคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากทั้งสามเซียนอีกเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยเนาะค่ะ เลขทุกตัวเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง เลขมีเข้ามีหลุด ถ้าบ่เข้าบ่ปัง แล้วกี้ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะ เลขมันก็อาจจะมีเข้ามีหลุด แล้วก็กราบขอบคุณ FC แฟนคลับทุกๆท่านเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามทางช่องของเซียนหนุ่ม กราบขอบพระคุณหลายๆที่เสียสละมาเบิ่งแนวทางเนาะ ตามต่อค่ะ มักเซียนใดลองจิ้มเข้าเบิ่งเนาะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้ว่าใครยังบ่เห็นของไผเนาะ แต่ว่าแอดก็สิลงให้เรื่อยๆอยู่ค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่หวยออกเนาะ ก็ทยอยลงให้อยู่เนาะ ย้อนหลังไปดูได้เนาะค่ะ เพราะว่ารัฐบาลไทยลงบ่หลายค่ะ ลงบ่ค่อยหลายดอก 3 วัน 4 วันลงครั้งหนึ่ง เพราะว่ารอแนวทางเนาะ ลงไปเรื่อยๆ ก็คงสิเข้ามาเบิ่งในคลิปคงจะเป็นสเต็ป เป็นคลิป เป็นคลิปอยู่ดอกเนาะ แอดเขียนให้ทุกหัวข้อสำหรับเซียนใดเนาะ มีชื่อทุกเซียนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสำหรับตัวเลขแนวทางในคลิปนี้ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ขอให้มาในเฮงให้ปัง ดังๆ ต่องวดวันที่ 16 ตุลาคม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ